สวัสดีเพื่อนวันนี้เราจะมา root เครื่องกันนะฮะ ทำได้โดยชะงักนิดนึงนะครับเขิน เข้าไปที่เว็บนี้เลย นะเพื่อนๆซูมนิดนึง www.mgyun.com นะ mgyun.com ก็จะขึ้น vroot ซึ่ง vroot เนี่ยก็เป็นโปรแกรมเทพอีกโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ root ง่ายมากๆนะไม่ว่าจะเป็น interband หรือแบรนด์จีนแต่ส่วนมากแบรนด์จีนทุก device เกือบทุก device จะ root ได้เกือบทุกรุ่นนะเอาง่ายๆกดตรงนี้ฮะดาวน์โหลดไปก่อนดาวน์โหลดโปรแกรมมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดใช่ไหมแล้วกดดาวน์โหลดไปสมมุติเราดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้าตาโปรแกรมอย่างนี้ให้เรากดติดตั้ง ก็กดติดตั้งไปนะครับ อันนี้เราติดตั้งแล้วนะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะขึ้น vroot แบบสมอเนี่ยมาแต่ว่าเวอร์ชันอะไรมันอาจจะอัพเป็นรูปอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ให้เราเอามือถือเนี่ย ที่ต้องการที่จะ root นะครับ ต้องการที่จะ root นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าก่อน แล้วเข้าไปที่สำหรับผู้พัฒนานะครับไปติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับอันนี้เราติ๊กแล้ว พอติ๊กเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอา เดี๋ยวดิเราก็เปิดโปรแกรมก่อนแล้วก็คลิก vroot ขึ้นมาใช่ไหม นี่มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ มันจะรอให้เราเสียบนะเราก็เสียบไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะสแกนหา แต่ว่าเครื่องที่เราเสียบเนี่ยมัน root แล้วนะเพราะมันลง ROM เมื่อกี้แล้วมันก็ root แล้วไงแต่นี่สำหรับเครื่องที่ยังไม่ได้ root นะครับ เครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะ นี่ให้ อนุญาตให้ Google อะไรเนี่ยเราก็กดไปยอมรับนะครับเพราะว่า vroot เนี่ยมันจะเอาแอปยัดเข้าไปในเครื่องเราด้วย นะก็รอต่อไป จนมันขึ้นปุ่มตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่มันมืดอยู่เนี่ยให้มันปุ๊บขึ้นสีเขียวๆมันก็จะกด root ได้ รอไปเรื่อยๆอย่ารีบ อ่ะของเรามัน root แล้วไง นี่มันก็จะให้กดนะฮะ แล้วก็กดไป มันก็จะ root ให้ แค่เนี้ยเครื่องเราก็จะ restart เอง อ่ะดับไปแล้ว อันนี้เครื่องเรา root แล้วไง ถ้าเครื่องไม่ root คือคลิกปุ๊บมันก็เสร็จเลยนะสำหรับวันนี้ ก็ เอาวิธีการ root มาฝากนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องดูกันด้วยนะว่า มันใช้กับ device อะไรได้บ้างถ้าใช้ไม่ได้ก็หาวิธีเอาเองนะไปละแค่นี้แหละ